ไอ้เราก็อุตส่าห์เอาแบตที่ชาร์จจะเต็มละ วิ่งมาจะมาสลับแบตลองช่วยสตาร์ทดู เจ้าของรถนี่ก็เมาหลับ เคาะเรียกก็ไม่ตื่น แต่ตลกดีเขามีหมาอยู่สองตัว หมาก็เห่าผมนิดเดียวแล้วก็หยุดเห่าไป หมาสองตัวอยู่ในรถ ช่วยอารักขาความปลอดภัย ไม่รู้สองตัวได้กินข้าวหรือยังเนี่ย น่าสงสาร เคาะเรียกก็ไม่ตื่น คนขับนะ <laughs> เจ้าของหมานอนหลับสนิท แสงสะท้อนก็มองไม่เห็นหน้าเจ้าของเลย สงสารหมาน้อยสองตัวนี่ไม่รู้กินข้าวยัง ตัวก็ซัด 35 ข้าวหอมไปขวดหนึ่ง หลับสนิทไปละ หมาสองตัวไม่รู้กินข้าวยัง น่าสงสาร ก็เห่าผมแป๊บเดียว นิดเดียวก็เฉยแล้วเนี่ย <laughs> น่าสงสาร รถเขาเมื่อเช้ามาดูแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ แบตยี่ห้ออะไรวะ โฟกัส ไม่เคยเจอ เห็นบอกว่าซื้อมาแพงด้วย โอ้โห ซื้อมา 4,000 กว่า ไม่รู้เจ้าตัวเขาจำผิดหรือเปล่า ซื้อมา 2 ปีไม่น่าจะมีสภาพอย่างนี้ แต่ 4,000 กว่านี่มันน่าจะได้ 100 แอมป์ของพวกบอชอะไร โบลิเดนอะไรพวกนั้นแล้วนะ โฟกัสอะไรก็ไม่เคยได้ยิน ประมาณ 75 แอมป์ 80 แอมป์เอง อาการรถคันนี้เมื่อเช้ามาดูก็คือ มีควันขาวออกหัวฉีดตรงนี้ หัวที่ 1 นี่ แล้วก็หัวที่ 3 มีดีเซลออกมาข้างบน ไม่รู้ว่าโอริงฉีกหรือเปล่า โอริงขาดหรือเปล่า ก็เลยฟอดพุ่งออกมา เป็นควันขาวนะครับ แรงดันตก สตาร์ทไม่ติด แบตก็อ่อนด้วยไง แยกแยกแยกได้ทีสองทีก็นิ่งแล้ว กะว่าจะเอาแบตลูกนี้มาช่วย อันนี้ชาร์จแล้วเกือบเต็มแล้ว เจ้าตัวก็ดันหลับสนิท เสื้อสีน้ำเงินอยู่นี่ หมาสองตัวน่าสงสาร รู้เจ้านายให้กินข้าวยังนี้ คนทำอาชีพเกษตรนะครับ รถใช้กันสุดคุ้ม พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะตื่นกี่โมง เดี๋ยวมาดูอีกที ตอนนี้เคาะไม่ตื่น <laughs> เคาะหลายทีแล้ว <laughs> ชีวิตคนเราต้องสู้กันไปเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนะครับ